Merhaba, benim adım Trisana. Türkçe hoş geldiniz. สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะการตั้งคำถามนะคะ Burası neresi นะคะที่นี่คือที่ไหนนะคะ Şurası neresi ที่นั่นคือที่ไหน Orası neresi นะคะที่นู่นคือที่ไหนนะคะนะการตั้งคำถามถามเกี่ยวกับสถานที่และระยะห่างนะคะใกล้ไกลออกไปอีก แล้วก็ไกลออกไปอีกนะคะเช่นนะคะหากเราเดินทางมาที่ประเทศตุรกีนะคะหรืออาศัยอยู่ในประเทศตุรกีเดินทางท่องเที่ยวนะคะไปยังสถานที่ต่างๆนะคะโดยที่เรานั้นนะคะไม่ทราบว่าสถานที่ณแห่งนั้นๆนะคะชื่อว่าอะไรและคืออะไรนะคะเราก็สามารถที่จะตั้งคำถามเหล่านี้นะคะกับคนพื้นที่คนท้องถิ่นนั้นนะคะด้วยคำถาม Burası neresi ที่นี่คือที่ไหนนะยกตัวอย่างเช่นนะคะอ่าดังในภาพนี้นะคะอันนี้คือเมืองอิสตันบูลนะคะนะคะเราก็ตั้งคำถามถาม Burası neresi อ่า Burası İstanbul นะคะที่นี่คืออิสตันบูลนะคะหรืออยู่ที่สนามบินนะคะอยู่ที่สนามบินนะคะบินมาถึงสนามบินแล้วเราก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะสนามบินเนี่ยชื่อสนามบินอะไรนะคะหรืออาจจะตั้งคำถามว่า Burası neresi นะ Burası นะ İstanbul Havalimanı สถานที่แห่งนี้คือสนามบินอิสตันบูลนะคะหรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะดังในรูปภาพนี้นะคะสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือทักซิมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะที่มีชื่อของประเทศตุรกีนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดมาเที่ยวนะคะก็จะต้องมาที่นี่นะคะเป็นถนนคนเดินนะคะคนเดินตลอดกันทั้งวันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีรถรางสีแดงนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะวิ่งนะคะตรงกลางนะคะเราก็ตั้งคำถามนะคะมายืนอยู่นะคะณที่ตรงนี้นะคะตั้งถาม Burası neresi ที่นี่คือที่ไหน Burası ทักซิมนะคะหรือว่าเราล่องเรือนะคะล่องเรือนะคะเพราะว่าอิสตันบูลนั้นนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะนะคะการเดินทางไม่ว่าการเดินทางโดยทางอากาศทางเรือทางรถยนต์นะคะรถเมล์หรือใต้ดินแม้แต่รถไฟฟ้านะคะที่ลอดใต้ทะเลนะคะดังนั้นเราล่องเรือนะคะอะอยู่ในทะเลนะคะทะเลที่อิสตันบูลก็จะเป็นทะเลทะเลแคบนะคะนะคะแล้วก็ล่องเรือไปตาม ช่องแคบนี้นะคะโดยที่เราไม่ทราบนะคะเราก็อาจจะถามด้วยคำถามว่า Burası neresi ที่นี่คือที่ไหนนะคะณที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่องแคบบอสฟอรัสนะคะนั่นก็หมายความว่าตรงนี้คือช่องแคบบอสฟอรัสนะคะช่องแคบนี้นะคะจะกั้นระหว่างอิสตันบูลยุโรปกับอิสตันบูลเอเชียนะคะแล้วก็จะมีสะพานนะคะเชื่อมต่อถึงกันนะคะเปรียบเสมือนเป็นประตูหน้าต่างนะคะระหว่างยุโรปกับเอเชียนะคะเชื่อมหากันเลยทีเดียวนะคะแล้วช่องแคบนี้นะคะก็จะเป็นช่องแคบที่เชื่อมต่อระหว่างทะเลดำทางตอนเหนือของประเทศตุรกีนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อมายังทะเลมามาล่านะคะที่อยู่นะคะที่อิสตันบูลนะคะแล้วก็เชื่อมต่อไปยังทะเล เอเจียนนะคะฝั่งตะวันฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็ลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ตอนใต้ของประเทศตุรกีงั้นประเทศตุรกีก็จะมีทะเลที่เชื่อมต่อถึงกันถึงสี่ทะเลเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ช่องแคบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางในการขน ถ่ายสินค้านะคะการล่องเรือการลำเลียงการลำเลียงนะคะเรือสินค้านะคะไม่ว่าจะจากทวีปเอเชียแอฟริกาสู่ยุโรปหรือจากยุโรปนะคะล่องผ่านช่องแคบเนี่ยสู่แอฟริกาสู่เอเชียตะวันออกไกลนะคะนั่นก็จะเห็นว่านะคะทะเลนะคะที่อิสตันบูลหรือว่าช่องแคบณส่วนนี้นะคะก็จะ คึกคักนะคะไปด้วยเรือทั้งเรือโดยสารข้ามฟากทั้งเรือขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศนะคะเราก็จะเห็นความมีชีวิตชีวานะคะของเมืองอิสตันบูลนะคะณตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะหรือไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะตอนมาแรกๆเนี่ยก็จะเห็นตึกอันนี้นะคะนะคะตึกกาลาต้าเนี่ยค่ะที่เป็นยอดโดมแหลมๆเนี่ยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะดิฉันมาเที่ยวนะคะ เดินเที่ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เห็นตึกยอดโดมแหลมๆเนี่ยค่ะอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ดิฉันอยู่ ย่านของอิมิโนนูนะคะเขาเรียกอิมิโนนูก็จะเป็นย่านการค้าการท่องเที่ยวหนึ่งของอิสตันบูลนะคะดิฉันเห็นตึกนี้ดิฉันก็ถามเขานะคะว่าเอ๊ะนั่นมันคือตึกอะไรกันนะคะเราก็สามารถที่จะตั้งคำถามนี้ได้ด้วยคำว่า Şurası neresi ฮะเพราะว่าอยู่ระยะห่างไกลใช่ไหมคะ Şurası neresi ที่นู่นน่ะคืออะไรนะคะอ่า เราก็จะได้รับคำตอบนะคะด้วยคำว่าอ๋อ Şurası Galata Kulesi Şurası Galata Kulesi นะคะสถานที่ตรงนู้นนะคะหรือสถานที่ตรงนั้นน่ะคือตึกกาลาต้านะคะตึกกาลาต้านี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจุดไฮไลท์นะคะสำคัญหนึ่งของเมืองอิสตันบูลสามารถที่จะขึ้นไปบนยอดโดมแล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองอิสตันบูลได้ถึง ส สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะอ่าหรือผ่านมาอีกนะคะล่องเรือผ่านไปนะคะจากฝั่งยุโรปเพื่อที่จะไปนะคะฝั่งเอเชียเราก็จะผ่านนะคะ ปราสาทอีกปราสาทหนึ่งนะคะที่อยู่กลางน้ำนะคะปราสาทนี้นะคะเรียกว่าปราสาทเจ้าหญิงนะคะ อ่าเราก็นั่งมองดูเอ๊ะนั่นคือปราสาทอะไรนะนะเราก็สามารถตั้งคำถามนะ Şurası neresi หรืออาจจะตั้งคำถามด้วยคำว่า Orası neresi นะคะที่นั่นคืออะไรสถานที่แห่งนั้นคืออะไรหรือสถานที่แห่งนู้นคืออะไรนะคะสำหรับปราสาทนี้นะคะมีชื่อว่า Kız Kulesi นะคะ Kız Kulesi ในความหมายก็คือปราสาทเจ้าหญิงนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะหรือเราอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะสถานที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือคาปาโดเกียนะคะมีบอลลูนนะคะ สวยงามนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ไฮไลท์สำคัญของการท่องเที่ยวตุรกีนะหรือเราอาจจะเห็นในรูปภาพนะคะโดยที่เรานั้นไม่ทราบว่าเอ๊ะสถานที่นี้เนี่ยชื่อว่าอะไรเราก็สามารถที่จะตั้งคำถามนะคะด้วยคำว่า Burası neresi นะ Burası neresi ที่นี่คือที่ไหนนะอ๋อ Burası Kapadokya Burası Kapadokya นะคะถ้าเป็นภาษาพูดนะคะก็จะพูดด้วยคำว่าคาปาโดเกียนะคะคาปาโดเกียถ้าเป็นภาษาเขียนหรือภาษาอ่านนั้นนะคะจะอ่านออกเสียงว่าคาปาโดเกียค่ะ นะคะ ค่ะหรืออาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ คล้ายๆน้ำตกนะคะเป็นสีขาวนะคะ สถานท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกสถานที่หนึ่งของตุรกีนั่นก็คือพมุคเลค่ะนะคะเราก็อาจจะตั้งคำถามถาม Şurası neresi นะคะ ที่นั่นคือที่ไหนนะ Şurası Pamukkale นะคะสถานที่นั้นคือพมุคเลนะคะพมุกนะคะในที่นี้ภาษาตุรกีนั้นแปลว่าฝ้ายนะคะงั้น พมุคเลนั้นจึงมีความหมายหมายความว่าปราสาทปุยฝ้ายนั่นเองค่ะ หรือเราสามารถที่จะตั้งคำถามถามถึงเกี่ยวกับสถานที่ตั้งต่างๆนะเช่นโรงเรียนร้านอาหารโรงแรมนะคะเราก็สามารถที่จะตั้งคำถามนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่น Burası neresi นะ Burası restoran นะคะสถานที่แห่งนี้คือร้านอาหาร Şurası neresi Şurası otel นะสถานที่แห่งนั้นคือโรงแรม Orası neresi นะ Orası okul นะสถานที่ตรงนู้นนะคะคือ โรงเรียนนะคะเราสามารถจะตั้งคำถามได้ถึงเกี่ยวกับสถานที่ตั้งทางด้านภูมิศาสตร์สถานที่ท่องเที่ยวชื่อจังหวัดประเทศหรือสถานที่ที่นะคะ คนเรานั้นสร้างขึ้นมาตั้งขึ้นมาได้ นะคะเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็หวังว่านะคะในคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะในการดังนั้นนะคะในการเดินทางมาที่ประเทศตุรกีนะคะก็ ไม่ต้องกลัวหลงแล้วนะคะสามารถที่จะตั้งคำถามนี้นะคะกับคนท้องถิ่นได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Hoşça kalın.